กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกมมือถือชื่อโคตรยาวครับ Superdimensional Girlfriend Goddess Fantasy Paradise ครับผมสำหรับจุดเด่นของเกมนี้ไม่ต้องพูดมากครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วนะครับไม่ได้มีการหลอกล่อนะครับคือเกมนี้มันสาวสะบึมหึมบลักกักเบลอเบลอเฮเฮอะไรก็แล้วแต่จะนิยามกันละกันคือสาวสาวเกมนี้เนี่ยคือจะออกแนวเซ็กซี่ครับคือเซ็กซี่แทบทุกคนเลยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะเห็นไหม เออเขาน่าน่ารักเลยนะครับแล้วก็ เสี่ยวคลิปจะบินมากครับก็โป๊เลยแต่ว่ามันจะไม่ได้มีฉาก สิบแปด บวกเหมือน ดี เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างนั้นนะแค่สาวเซ็กซี่เฉยๆนะครับส่วนแนวเกมก็คือจะเป็นแนว Idle ก็คือเราไม่ต้องไปสั่งการอะไรตัวละครมากมันจะคอยผลิตทรัพยากรให้กับเราไปเรื่อยๆนั่นเองครับถ้าเกิดใครสนใจอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของเกมนี้กันเลยก็แล้วกันครับ ทุกครั้งที่มีการกลับเข้าไปในเกมนะครับน้องคนนี้นะครับก็จะปรากฏตัวออกมาพร้อมกันแนะนำครับว่าที่ผ่านมาแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ได้เงินอะไรบ้างแล้วก็ได้ของอะไรมาบ้างประมาณนี้นะครับแล้วก็เสียงพากย์ของเกมนี้เป็นญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทีนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกมันจะมีพวกรางวัลล็อกอง login อะไรเงี้ยนะอันนี้น่าจะพอกันจำได้นะกดด้านล่างก็ได้นะครับมันจะเป็นการรับรางวัลเห็นไหมไอเนี่ยจุดแดงๆอะไรเนี่ยโอ้รับรางวัลเลย เออรับรางวัลให้หมดนะครับ โอเคเข้ามาปุ๊บมีการบอกว่า level up นะครับเนื่องจากเป็นแนว idle เนาะแล้วก็ปล่อยตัวละครมันฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปได้ทีนี้วิธีการเล่นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้เป็นหลักก็ได้ครับตรงนี้เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำอะไรถ้าอ่านไม่ออกก็จริงๆเรากดบริเวณนี้ก็ได้ครับถ้าทำผ่านแล้วมันจะได้รับรางวัลถ้ายังทำไม่ผ่านเนี่ยมันจะพาไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องให้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอย่างเช่นกรณีนี้คือให้เราทำ quest ประจำวันนะครับจนได้ครบเจ็ดสิบแต้มนะวิธีการทำ quest ประจำวันก็คลิกบริเวณสีฟ้าๆได้เลยมันก็จะพาไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องให้เหมือนเดิมเพราะนั้นก็ถ้าเกิดอ่านไม่ออกทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอภาษาอื่นก็ได้นะครับหรือไม่ก็อย่างเงี้ยแหละก็มั่วไปเรื่อย Google Translate ก็ได้อะไรก็ได้ก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราอยากเล่นตอนเนี้ยก็คือก็ต้องวิธีนี้ไงมันยังไม่มีภาษาอื่นเข้าใจใช่ไหมเอาล่ะเดี๋ยวเราพาไปผ่านด่านดีกว่านะครับเราจะได้รับ Passive Income ที่มากขึ้นนะครับเมนูการต่อสู้จะอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปดาบไขว้มีโล่ด้วยนะครับในการต่อสู้ก็ตามที่เห็นนะฮะคือมันก็สู้ของมันเองอ่ะไม่มีอะไรครับเราก็จะทำการผ่านด่านโดยการกดตรงนี้นะครับนี่แล้วมันก็จะมีด่านบอสให้เลือกเห็นไหมครับเออนั่นแหละมันก็สู้ของมันเองเลยนะฮะเราสามารถย้อนกลับไปผ่านด่านบอสเก่าๆได้ด้วยนะฮะ ก็การต่อสู้ขอข้ามเลยกันละกันครับมันไม่มี cutscene ไงจริงๆถ้ามันมี cutscene แล้วเห็นภาพ ทู ดี ของสาวๆออกมานะก็จะดูแบบดูจะโลงใจกว่านี้ <laughs> นะอันนี้คือมันไม่มี cutscene ไงงั้นข้ามเลยกันละกันนะครับด้านขวาบนถ้าเกิดว่าเล่นมาไกลมากแล้วมันจะมี skip ข้ามนะครับไม่ต้องดูเรื่องของการต่อสู้ได้ด้วยนะฮะทีนี้ข้อควรรู้เพิ่มเติมนะครับด้านขวาล่างครับจะมีการเร่งความเร็วด้วยคือแนว Idle มันจะมีการเร่งความเร็วใช่ไหมครับอ่าก็จะฟรีวันละหนึ่งครั้งก็กดเร่งความเร็วเพื่อรับทรัพยากรได้เลยนะฮะส่วนบริเวณด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นตัวของสรุป dungeon นั่นเองตอนนี้เราถึงด่านไหนจะกลับไปฟาร์มด่านเดิมก็ได้ครับกดคลิกปุ๊บก็จะได้รับรางวัลมาเลยส่วนด้านล่างก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆในเกมเช่นการตะลุยหอคอยอะไรอย่างนี้นะครับการส่งตัวละครไปหาของอ่านี่มันกลับมาพอดีรับของเลยแล้วกัน เดี๋ยวส่งไปใหม่แล้วกันนะฮะมันจะมีคำสั่งบอกอยู่ครับว่าควรเอาใครส่งไปนี่ไงเห็นไหมเออส่งไปเลย อันนี้ก็จะมีให้เลือกด้วยว่ากี่ชั่วโมงนะครับมันก็กดไปเลยก็แล้วกันนะฮะแบบนี้เป็นต้นนะฮะและสุดท้ายอันนี้ยังไม่เปิดครับอ่ะก็ข้ามไปเลยก็แล้วกันเนาะอันนี้แหละคือจะเป็นเรื่องของการต่อสู้ก็จะบรุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับมันจะแอบอยู่บริเวณหน้า home อยู่ด้านซ้ายอันนี้นะครับอ่าเป็นผลึกสีฟ้านี่ไงครับมันก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆบางอันมันมาตามช่วงเวลาด้วยนะกิววงกิววออะไรเงี้ยอันนี้น่าจะใช่นะอันนี้อ่านไม่ออกมั่วอย่างเดียว <laughs> แล้วจะมีแบบว่าโคลอสเซียมนะครับที่มันเป็นตัวของ พี วี พี ด้วยอะไรเงี้ยนะก็ลองท้าสู้ดูได้ครับชนะแล้วก็เอาแต้มเกียรติยศไปแลกคงแลกของต่อได้ครับวิธีการสู้ก็คือดูว่าเราอ่ะพลังเท่าไหร่อย่างผมมา สี่หมื่นเจ็ดพัน อันนี้ผมไม่ได้จัดปาร์ตี้ป้องกันเลยนะคือมันเหมือนมันรู้อยู่แล้วอ่ะตอนถ้าเกิดว่าเรามีการจัดตี้ป้องกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันแล้วกันมันจะรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกนี้คือพลังของคู่ต่อสู้ไงผมคิดว่าผมไหวหมดยกเว้นคนสุดท้ายงั้นสู้คนนี้ดูดิส่วนการ พี วี พี ก็ไม่มีอะไรครับมันจะประมวลผลจากการต่อสู้ของเราเลยอ่ะถ้าเกิดใครเล่นไปไกลแล้วมันก็ skip ได้ด้านขวาบนแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นคือเราอัปเกรดตัวละครให้เก่งแค่นั้นแหละครับแล้วก็มาสู้สู้ๆเอา ทีนี้พอเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีปัญหาเรื่องของเต็มใช่ไหมครับถ้าเกิดของเต็มเนี่ยมากดที่กระเป๋านะครับแล้วกดปุ่มสีแดงมันจะให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาของอะไรอ่ะย่อยนะซึ่งการย่อยเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ของระดับแรที่มันสูงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยแล้วก็จะได้รับแต้มการย่อยมาเพื่อที่เอาไปซื้อของต่อได้นะครับอ่าเดี๋ยวกดตรงนี้เลยก็แล้วกันนี่คือเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวนี้มับ แค่นี้แหละครับมันก็จะเอาของย่อยสังเกตตัวเลขเห็นไหมอันนี้คือแต้มย่อยนั่นเองครับแล้วเราก็เอาไปซื้อของได้อันนี้โอเคไหมใช้พันห้าถ้าเกิดจะเอาก็กดเห็นไหมครับแบบนี้เป็นต้นเราสามารถซื้อได้นะครับก็ดูเลเวลเลเวลไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีของ rare ด้วยนะเนี่ยอันสุดท้ายเลยนะครับก็เลือกได้ครับว่าจะเอาอะไรเนาะเอาแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวแต้มหมด คำถามต่อมาคือสาวๆเนี่ยเราได้มาจากวิธีการใดบ้างนะครับอย่างแรกครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันได้ตามเนื้อเรื่องเองอย่างที่สองก็คือพวกกิจกรรมล็อกอง login รางวัลต่างๆนะครับเห็นจุดแดงๆอ่ะลองคลิกเข้าไปดูได้นะคือเกมเนี้ยมันสไตล์มาแบบแนวเกมจีนอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะมีเซิร์ฟจีนมาก่อนหน้านี้นะเนี่ยมันก็จะแจกของรางวัลเนี่ยค่อนข้างเยอะเห็นจุดแดงๆอ่ะเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าเราสามารถรับของฟรีอะไรได้บ้างแต่บางอันมันจะเป็นเกี่ยวกับเงินนะครับก็ดูดีๆกันแล้วกันเนาะอันไหนที่มันเรียกเก็บตังค์อย่างเนี้ยเรียกเก็บตังค์อย่าไปกดนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปรับรางวัลให้เรียบร้อยครับเนี่ยบริเวณทางหน้าจอเลยเนี่ยทางซ้ายบนขวาบนเนี่ยมันจะมีของฟรีให้รับรับให้หมดเลยนะครับรับให้หมดเลย เมื่อเรารับครบเรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่ขวาบนครับที่เป็นรูปปั้นเทพีตรงนี้ครับเนี่ยแหละอันนี้คือกาชาปองครับและมันมีหลายตู้มากและบางอันอ่ะเรามีตั๋วฟรีที่ได้มาจากกิจกรรมดูหน้าตู้เป็นหลักว่าเราจะเปิดคนไหนนะครับคนนี้ก็น่ารักดีเนาะ อุ้ยผมอยากได้คนนี้มากกว่านะ อุ้ยคนนี้ก็อยากได้ อยากได้หมดทุกคนเลยอ่ะ <laughs> อันนี้มีลดราคาด้วยนะครับ คือยังไม่หมดนะ มีอีกนะ ดูดิ เพียบเลย อันนี้มีปีก อุ้ยคนนี้ก็สวยนะ ใช้ได้เลยอ่ะ แต่บางคนดูดีๆนะ ถ้าเกิดว่าเราเติมไม่ได้แสดงว่าอาจจะเป็นจะต้องเสียงงเสียเงินนะครับ ก็แนะนำว่าดูดีๆครับ ถ้าเกิดมันเรียกเก็บเงินเมื่อไหร่ cancel ทันทีนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นร้านค้าแล้ว โอเค งั้นก็จะน่าจะเป็นแค่ช่วงแรกๆครับที่เราสามารถเปิดได้ฟรีครับ อุ้ยนี่มีให้หัวใจด้วย แหม ให้ของคนของขวัญน่ะทำให้หัวใจน้องเขาขึ้นก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติม ดูดิ กระปองคือเรียกได้ว่ายัวเยียมาก มีทั้งตัวละครนะครับ แล้วก็มีทั้งอุปกรณ์ด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมขอเล็งดูก่อนแล้วกันครับ ว่าจะเปิดอะไรดีครับ มันแบบยัวเยียจริงๆอ่ะ ตัดสินใจแล้ว เอาคนนี้ก็แล้วกันนะครับ มันมี costume ด้วย แต่ว่าเราต้องเปิดให้ได้อันแรกก่อน แล้วรู้สึกมันจะการันตีด้วยนะเนี่ย คือเขามีศูนย์ทับร้อยยี่สิบอ่ะ น่าจะได้น้องคนนี้แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้มันจะเปิดมาก็เป็นชุดว่ายน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมมีตั๋วฟรีอยู่ด้วย งั้นเปิดเลยกันแล้วกันนะครับ จัดมา อือหือ การันตีจริงๆด้วย แต่ว่ามันเป็นเศษนะครับ ต้องสะสมให้ครบถึงจะแลกตัวละครได้นะครับ แล้วถ้าเกิดตั๋วหมด ราคามันก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน เพชรนะครับ แล้วผมก็มีเพชรฟรีอยู่ประมาณหมื่นนิดๆ งั้นเปิดไปให้หมดเลยก็แล้วกัน ดูดิว่าจะได้มาเป็นตัวหรือเปล่า เนี่ยได้เป็นเศษตลอดเลยนะเนี่ย มันการันตีจริงๆด้วยครับ แต่คือการันตีมาเป็นเศษไง โอ้ ไม่มีตัวแล้วครับ เพชรก็หมดแล้วนะครับ ทีนี้มันยังมีตั๋วฟรีอีกนะครับ คือตั๋วเมื่อกี้ที่เราใช้ไปมันเป็นคนละประเภทกันครับ มันจะมีตั๋ว นี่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 เห็นไหมสามารถมาเปิดแพ็คนี้ต่อได้นะครับ ซึ่งคนนี้ผมมีแล้ว ผมสนใจน้องคนนี้มากกว่านะครับ เดี๋ยวเอาน้องคนนี้เลยแล้วกันนะครับ เปิดเลย สิบใบครับผม ได้มาเป็นเศษอีกแล้วครับ คือมันจะต้องเปิดไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะครบอ่ะ โอ้ เนี่ยดูเดี๋ยวได้มาเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย อ่ะมันเรียกเก็บเพชรแล้วน่าเสียดายครับ ก็เดี๋ยวต้องไปหาตั๋วมาเพิ่มใหม่ เอ้ย แต่ว่ามันมีเปิดฟรีวันละครั้งด้วยนี่ เปิดเลยแล้วกัน อืม ได้เป็นหนังสือครับ นี่นี่ก็เปิดฟรีเปิดเลย เออ แล้วนี่ล่ะ อันนี้เขาบอกฟรีวันละสามครั้งนะครับ แต่ว่าต้องรอเวลาด้วยนะครับ นะ ก็ลองดูแล้วกัน มีของฟรีก็มาเปิดนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครกันดีกว่า อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เราทำอะไรได้บ้างครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ คือเวลาเราฟาร์ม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 ไปเรื่อยๆเนี่ย เลเวลเราสูงขึ้น ด่านเราไปไกลขึ้นเนี่ย มันจะได้รับของที่ดีขึ้นมา วิธีการสังเกตง่ายมากครับ ถ้าเป็นสีแดงนี้แสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนของได้ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มันก็จะมีให้เราเลือกครับว่าอันไหนที่มันดีกว่านะครับ เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ได้เลย ก็จะเป็นการเปลี่ยนไอเทมเห็นไหมครับ และการตีบวกไม่ต้องซีเรียสนะครับ คือเราตีบวกมาแล้วเนี่ยไอการตีบวกมันจะถูกถ่ายโอนมาโดยอัตโนมัติด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ชิวๆเลยนะครับ เห็นจุดแดงๆเนี่ยแสดงว่ามีของใหม่มาก็เปลี่ยนไปให้เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนให้ครบทุกตัวที่มีด้วยนะครับ แต่เป็นตัวที่เราเอาออกมาสู้ก็พอนะ ตัวที่ไม่ได้เอาออกมาสู้ก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของการจัดทีมจะอยู่ด้านขวาบนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปหนังสือนะครับเมื่อเราแตะเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมส่งตัวละครขึ้นไปนะครับห้าตัวนะครับยังส่งได้อีกตัวหนึ่งว่างๆอยู่เห็นไหมครับการที่จะส่งตัวละครง่ายๆครับคลิก แค่นี้แหละครับเออแล้วถ้าเกิดจะออกก็คลิกแค่นี้แหละก็สลับขึ้นสลับลงอันนี้แล้วแต่เรานะครับก็ใส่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 ไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วกด save ด้วยนะนี่ตรงนี้ save ให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหม ส่วนเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับให้ท่านผู้ชมกลับมาที่หน้าตัวละครก่อนนะแล้วกดตัวนี้นะครับจะเป็นการอัปเกรดนะครับมันก็จะใช้ของใช้ทรัพยากรด้วยแล้วก็มันจะไม่เกินเลเวลของเราด้วยครับแล้วก็กดตัวสีแดงนะการกดปุ่มสีแดงคือการตีบวกทีละห้าครับ แล้วก็แล้วแต่เราเลยอันนี้ผมเลเวลยี่สิบสองก็จะบวกไปไม่เกินยี่สิบสองนั่นเองนะครับเพราะนั้นมีของก็ตีบวกให้หมดเลยครับและต้องแยกตามตัวละครนะคือการตีบวกมันจะฝังอยู่ที่ตัวละครเลยครับก็แยกให้หมดตีบวกให้หมดครับถ้าเกิดมีของ เมนูต่อไปเป็นรูปส่งหัวใจนะครับก็คลิกเข้าไปดูแล้วกันนะครับมันจะมีเรื่องของการให้ของขวัญนะครับเมื่อให้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีการบอกว่าตัวละครนี้จะได้รับ status อะไรเพิ่ม ก็ให้ให้ไปเลยกันละกันตัวไหนที่เราเล่นเป็นหลักนะครับค่า ซี พี จะได้ขึ้นไปนะฮะทีด้านล่างยังมีสองแท็บนะครับแท็บที่สองเนี่ยคือจะเป็นการเพิ่มหัวใจเหมือนกันนะครับแล้วก็จะได้รับ status เพิ่มเติมด้วย ก็กดกดไปได้เลยเห็นไหมครับ ทีนี้พออัปเกรดไปจนหัวใจเต็มแล้วนะครับเราสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับมันก็จะทำให้เราได้รับความสามารถเพิ่มเติมพร้อมกับอันนี้น่าจะเป็น skill เนาะแต่ว่าต้องไปหาผลึกอันนี้มาก่อนครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีอ่ะแต่ว่าเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะมันจะมีรายละเอียดบอกเช่นอันเนี้ยเป็นการแลกเปลี่ยน item ครับสามารถแลกเปลี่ยนได้เดี๋ยวดูที่มีอย่างอื่นอีกไหม อ่ามีไปซื้อที่ร้านค้าได้ด้วยนะครับมีซื้อที่ร้านค้าได้ด้วยนะก็ลองดูแล้วกันขาด item อะไรลองคลิกคลิกดูนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนระบบวาสนาของเกม อาร์ พี จี ทั่วไปอ่ะคือถ้าเกิดเรามีตัวละครตามที่กำหนดมันจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมเห็นไหมครับไอ้เงี้ยผมมีครบสี่คนได้รับโบนัสเลยเห็นไหม อ่ะก็อันนี้แล้วแต่เงื่อนไขนะครับบางตัวก็คือแค่มีสองตัวมีสามตัวก็ได้รับ status เพิ่มเติมแล้วนะครับ ส่วนระบบต่อไปนะครับที่เป็นรูปธงอันนี้คือระบบ clan นะครับผมก็สุ่มๆหา clan อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่ามันมีกิจกรรมด้วยนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับเช่นเอ่อตีบงตีบอสลุยหอคงหอคอยอะไรเงี้ยลุย dungeon เนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผมลองเข้าไปดูสักอันสิอันนี้ยังเข้าไม่ได้ครับเวลายังไม่ใช่ครับผมยังเข้าไปไม่ได้ครับและอันนี้ล่ะอันนี้เข้าได้ไหมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นกิจกรรมที่ต้องรอเวลาทั้งนั้นเลยนะเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอเวลานะตามช่วงเวลาเห็นไหมเออแล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นแชทใช่ไหมครับอ่าลองลองส่งแชทดูดิอ่า <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพยายามหา clan คนไทยอยู่กันละกันซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับอุ้ยอันนี้คือเหมือนเป็นภารกิจของ clan เว้ยคือคลิกปุ๊บเมื่อกี้มันให้เราไปแชทใช่ไหมพอผมส่งแชทปั๊บผ่านเลยเดี๋ยวต่อไปต้องไปตีบอสแต่ว่ายังไม่เปิดเดี๋ยวป่ะคลิกไปไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเรามาคลิกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูเรื่องของ quest ประจำวันของ clan ได้ว่าเราทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับแล้วพอเราทำเสร็จแน่นอนครับดูด้านล่างมันก็จะมีพวกร้านคงร้านค้าเนี่ยเอาแต้มกิตยศเนี่ยไปแลกได้ด้วยเห็นไหมครับโอ้มีกงมีกล่องด้วย ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องของระบบเพื่อนนะครับท่านผู้ชมต้องกลับมาที่หน้า home ก่อนนะครับแล้วก็ระบบเพื่อนจะอยู่อันนี้ครับเป็นรูปมือจับกันนะครับเมื่อคลิกมาแล้วจะมีสามปุ่มนะครับอ่าอันนี้ก็คือไม่มีเพื่อนเลยทำอะไรไม่ได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีใคร add มาเลยทำอะไรไม่ได้ส่วนอันที่สามเนี่ยเราต้องใส่ ไอ ดี ไม่รู้ว่าชื่อจะได้หรือเปล่านะลองใส่ๆดูแล้วกันไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือ ไอ ดี เนี่ยก็น่าจะทำการ add เพื่อนหากันได้นะครับ ส่วนร้านค้าของเกมนี้ครับมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับเนี่ยอันนี้นะคลิกเข้าไปแล้วก็จะเจอร้านค้าที่ใช้เงิน cash ซื้อนะครับแล้วก็เป็นพวกที่แบบต้องเติมงงเติมเงินหรือว่าแลกมาจากกิจกรรมอื่นๆอะไรเงี้ยไป พี วี พี มาอะไรมาก็มาแลกกันตรงนี้ได้ ส่วนใครอยากจะซื้อเพชรเพิ่มก็แน่นอนเหมือนเกมอื่นก็คือกดตัวบวกได้เลยเวลาเราอยากจะได้อะไรเพิ่มเห็นไหมมันก็พาวาร์ปมาเลยนะครับผมก็ลองดูกันแล้วกันเผื่อใครอยากจะเปย์อะไรและเกมนี้มันมีระบบ วี ไอ พี ด้วยนะน่ะคิดว่ามันน่าจะมาจากจีนแหละนะครับอันนี้ก็มีการแปลมานะครับแล้วเท่านั้นไม่พอนะโอ้โหได้น้องคนนี้ด้วยเหรอเนี่ยอันนี้ไม่มั่นใจนะแต่น้องคนนี้ผมเห็นว่ามันมีกิจกรรมเจ็ดวันน่ะทำแล้วเราจะได้น้องคนเมื่อกี้นะครับนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ยมันเป็นกิจกรรมเจ็ดวันอะทำแล้วจะได้รับน้องคนนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วน้องคนนี้มันคือคนนี้เนี่ยแหละครับแต่ว่ามันเป็น costume ของน้องเขานะเข้าไปดูที่ตัวรายละเอียดของตัวละครอีกทีก็ได้ครับโอ๊ยกดผิดกดผิดต้องกดที่รูปธงเนาะตัวที่มี costume มันจะมีรูปหน้ากากอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมี costume ของน้องเขาอยู่นะครับอืมก็น่าสนใจมากๆครับตรงนี้ ส่วนเรื่องของการย้าย ไอ ดี ไปเล่นเครื่องอื่นนะครับสำหรับเกมนี้จะคล้ายเกมญี่ปุ่นนะครับก็คือเราต้องสร้างรหัสครับวิธีการสร้างรหัสคือให้เราไปคลิกที่ด้านบนครับที่เป็นรูปของตัวละครเราเสร็จแล้วมันจะอยู่เมนูนี้ครับ นะแล้วก็กดโอเคไปนะครับแล้วเราก็ใส่พวกไอดง ไอ ดี ของเราไปอ่ะอันนี้ผมทดสอบดูหน่อยกันละกันอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าเล่นใน Emulator นะบางทีเวลาเราเล่นเล่นอยู่อ่ะมันจะมีคำว่า player call service has stopped ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่มั่วๆดูก่อนละกันโอ้ยใส่ไม่ได้เลยเนี่ยพิมพ์ปุ๊บมันขึ้น error เลยอ่ะ ส่วนสามอย่างนี้เขาให้ใส่อะไรนะครับอันแรกใส่อีเมลของเรานะครับแล้วก็สองอันนี้ให้ใส่ password ให้ตรงกันนะครับก็พยายามให้มันมีตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขอะไรเงี้ยก็ตั้งให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่ตั้งศูนย์ หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยนะก็ตั้งให้เรียบร้อยกันละกันนะครับสามอันนะอย่าลืมนะครับอันนี้อีเมลสองอันนี้คือ password ใส่ให้ตรงกันแล้วกดตัวนี้นะครับผม เมื่อท่านผู้ชมย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะกดเลือกเซิร์ฟเวอร์เลือกเกมเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ด้านซ้ายบนครับมันจะมีตัวของมือถืออยู่อะนั่นแหละคลิกเสร็จปั๊บก็กดตัวเดิมแล้วก็ใส่อีเมลและอันนี้คือ password นะครับที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี่แหละใส่เสร็จแล้วปุ๊บกดโอเคก็จบเป็นการย้าย ไอ ดี แค่นี้เองนะครับเพราะนั้นก็สำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันใครที่ชอบแนว Idle แล้วก็ตัวละครสาวเซ็กซี่สะบึมหึมจัดไปครับอ้าวมันขึ้นมาอีกแล้วไอ้ Player Call Service